ก่อนไปดูกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะครับวัยรุ่นพร้อมแล้วไปดูกันเลย โอเคครับทุกคนวันนี้คือ ผมจะแกล้งพ่อผมเว้ยแต่เบาๆนะ ผมจะเอาโทรศัพท์ เอาโทรศัพท์ที่ใช้พังมาแล้วอะทำท่าเหมือนจะไปเซอร์ไพรส์เขาเว้ย เนี่ยแบบนี้ดูปฏิกิริยาเขาเองนะว่าเขาจะหัวเราะไหมแต่เดี๋ยวผมจะเข้าไปในห้องก่อน แล้วตอนนี้ผมจะเข้าไปในห้องแบบเงียบๆที่สุดนะเล่นแบบทำทรงเหมือนเครื่องเก่าอะนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปในห้องก่อนเบาๆนะทุกคน ไปทุกคนเดี๋ยวตั้งกล้อง ตอนนี้เขาไม่เห็น เดี๋ยวแอบ โอ้เช็ดกล้องเช็ดอะไรกัน ทำไมตรงนี้มันเบลอๆวะ ว่า ว่า ว่า
ว่า
ได้ข่าวว่าคุณอยากได้โทรศัพท์ใหม่อะ
ใช่
ทิ้งไป เอาไป
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนดูต่อนะครับทุกคน หลังจากนี้คือพ่อผมเดือดจริง
เดี๋ยวพ่อค่อยๆแกะครับ
คือพ่อผมหัวร้อนจริงนะครับ เพิ่งเคลียร์เสร็จเมื่อกี้ก็ อยากดูต่อก็ไปดูกันได้เลยครับ แต่เขาเดือดมากครับหลังจากนี้ เฮ้ย อะไร
หลอกอีกแล้ว
โอ้โทรศัพท์รุ่นใหม่
ใหม่อะไรของเก่า
เก่าอะไรพวกเอกได้ไหมอ่ะ อะไรอ่ะก็โทรศัพท์รุ่นใหม่
อืม
เอ้าก็อยากได้โทรศัพท์รุ่นใหม่ไม่ใช่เหรอพ่อ เป็นอะไร ก็โทรศัพท์รุ่นใหม่ เป็นไรโย
ไป
เป็นไร คือตอนที่ผมเฉลยเขาว่ามีกล้อง
โกรธนะ
เออ
แอบถ่ายแบบแกล้งเขาแล้วนะครับ
ดูนู่น
แต่ว่า
อย่าไป
พอจบจากคลิปนี้คือเขาเอาจริงครับ
ดูนู่น
คือว่าผมเวลาเขาโกรธเขาจะยิ้มครับ เดี๋ยวไปดูต่อเลย ตอนแรกก็คิดว่าเขาจะดีนะครับ
เป็นไง
แต่พอจบคลิปไป
เป็นไร เนี่ยผมทำคลิปแก้นะปิดคลิปดิปิดคลิปหน่อย
โดนด่ายับเลยครับ โหเศร้ามาก
บ๊ายบาย
นี่ครับแกมพอ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ